ชาวโรฮิงญา 51 คนทั้ง 2 จุดที่พบลอยคออยู่กลางทะเลในเขตอำเภอละงู 10 คน และที่เกาะกล้วยเขตอำเภอทุ่งว่าอีก 41 คน ยังคงพักอยู่ภายในจุดพักพิงชั่วคราวภายในกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 436 ที่ทางจังหวัดสตูลจัดเตรียมไว้เพื่อให้เข้าสู่กระบวนการสอบสวนซักถามประวัติ รวมไปถึงเส้นทางการอพยพเข้ามาในพื้นที่ชั้นในของจังหวัดค่ะ เบื้องต้นชาวโรฮิงญาให้การกับตำรวจน้ำว่าตัวเองเดินทางมาจากค่ายกูตูฮาลิมในประเทศบังกลาเทศ โดยสารมากับเรือหลายลำใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 1 เดือน จุดหมายปลายทางคืออินโดนีเซีย แต่ละคนอ้างบอกว่ามีค่าใช้จ่าย 134,000 บาท พอถึงจุดเกิดเหตุ ผู้ควบคุมเรือที่เป็นชาวเมียนมา 8 คนบอกว่าถึงอินโดนีเซียแล้ว แล้วก็ปล่อยพวกตัวเองที่เกาะดังกล่าว ล่าสุดความช่วยเหลือจากหลายหน่วยงานเริ่มทยอยมาเพื่อช่วยบรรเทาทุกข์แล้วนะคะ พลตำรวจโทนันทเดชย้อยนวลผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9 ระบุว่า กระบวนการสอบสวนซักถามเพิ่งจะเริ่มต้นต้องให้เวลาตำรวจและทุกฝ่ายในการรวบรวมพยานหลักฐานว่าเข้าข่ายค้ามนุษย์จริงหรือไม่ ส่วนการพบชาวโรฮิงญาลักลอบผ่านน่านน้ำไทยเฉพาะปีนี้ 2 ครั้งแล้วก็ต้องพูดคุยกันให้มากขึ้น ส่วนตำรวจมีข้อจำกัดต้องพูดคุยในส่วนที่มีศักยภาพทางทะเลค่ะ
เกตยังไงบ้างคะกับการเล็ดลอดเข้ามา